ครบรอบชุดแต่ง ห้าสิบ ปีของ M Sport
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมและ BMW ห้าสามศูนย์ อี M Sport คันนี้เป็น Plug-in Hybrid นะครับ แล้วก็นี่คือสีพิเศษสำหรับรุ่นนี้เลยโดยเฉพาะ ตัวนี้มี สอง รุ่นครับ มี Luxury กับมี M Sport ตัวนี้เป็น M Sport นะฮะ ย้ำว่าคันนี้คือสีพิเศษ มีตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่เป็น M Sport เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นรถแบบ Plug-in Hybrid นะครับ วิ่งไฟฟ้าล้วน ได้ระยะทาง ห้าสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นในถ้าเราชาร์จเต็มนะฮะ แล้วก็คันนี้ ดีอย่างหนึ่งคือ วิ่งน้ำมันได้นะครับ ชาร์จไฟก็ได้ ว่างชาร์จ ไม่ว่าง ไม่ต้องชาร์จ เติมน้ำมันไปต่อได้นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ สี่ สูบ แล้วก็แรงม้าเมื่อรวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า และบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร กับน้ำหนักตัว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กิโลนี่ผมว่า ขับแล้วรู้สึกว่า บี เอ็ม Series ห้า ไม่ได้ดูเทอะทะนะครับ คันนี้ขับสนุกช่วงล่างเป็น M Sport คันนี้เนี่ยถ้าเดือกที่ดูตรงนี้นะฮะ ดูที่โลโก้นี่จะเห็นว่านี่คือ ครบรอบ ห้าสิบ ปี M นะ ไม่ใช่ BMW นะ ครบรอบชุดแต่ง ห้าสิบ ปีของ M Sport ก็คือมีโลโก้ บี เอ็ม อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ซ้อนด้วยโลโก้ M ที่เป็น สาม สีเข้ามานะครับ อันนี้คือตัว Limited ราคาอยู่ที่ สามล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นรุ่น Luxury นะครับ ไม่ไม่มีสีนี้นะ แต่ว่าเป็น body เดียวกันก็คือราคาอยู่ที่ สามล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห่างกัน ห้าแสนหกหมื่น บาทนะครับ ต่างกันที่ชุดแต่งนะฮะ แล้วก็ คันนี้เป็นรถประกอบในประเทศนะครับ มีแพ็กเกจ บี เอส ไอ Standard ติดรถมาให้เลยก็คือค่าบำรุงรักษา สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลเมตร อันนี้ก็ไม่ต้องจ่ายมี บี เอส ไอ มาเลย แล้วก็สามารถซื้อเพิ่มได้ หากว่า บี เอส ไอ นี้หมด อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย สำหรับ ซีรีส์ห้า คันนี้นะ ตัวที่ดูเถอะทะ แต่ว่ามันมีความปราดเปรียว ใช้เวลาอยู่ที่ ห้าจุดเก้า วินาทีเท่านั้นนะครับ ความเร็วสูงสุดหรือ top speed สามารถทำได้ถึง สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ มาดูรอบรอบรถกันว่ามันมีความสวยงามอย่างไรนะครับ โดยรวมๆนะ คันนี้เลยนะครับ ผม เมื่อดูรอบนอกเนี่ยนะด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยต้องเป็นโลโก้ตรงนี้ก็ต้องเป็นสไตล์เขาอยู่แล้วแต่ว่าฝานี่ปิดนะฮะ
ด้านหน้า
ตอนแรกเราอย่าไปคิดว่ามันปิดเฉยๆมันเปิดได้นะครับมันเปิดได้เวลาที่ต้องการเอาลมเข้าไประบายแล้วมันก็ปิดนะฮะอันนี้ก็ จะว่าเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าเรื่องของสมรรถนะ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าแบบมีใครเอาอะไรมาเสียบไหมอะไรไหมก็ได้นะครับ ส่วนความสวยงามเนี่ยผมบอกเลยสีนี้สวยสวยมากนี่ต้องแบบถูกใจ นะครับ ส่วนล้อล้อแม็กสำหรับคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับของ BMW เป็นเป็นลายเหมือน บี บี เอส เลยนะ นะครับแล้วก็มี คาลิเปอร์เบรกที่เป็น M มาเลยคันนี้ก็คือชุดแต่ง M มาเลยนะครับ
ก็มีโลโก้
นะฮะแล้วก็พร้อมกับโลโก้ M ครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับนี่คือจุดชาร์จไฟ นี่ฮะ ปลั๊กชาร์จแบบนี้อยู่ด้านนี้ส่วนถังน้ำมันสำหรับรถยุโรปก็จะอยู่ด้านขวาจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เอาจริงๆเนี่ยดูรูปทรงมันก็ดูเหมือนจะ ใหญ่เทอะทะนะพอบอกว่าเป็นซีรีส์ห้าแต่พอเรามาได้ลองขับ ได้ลองเข้าไปนั่งขับนะครับแล้วก็ใช้ ชีวิตอยู่กับมันสักพักเนี่ย มันไม่มีความเทอะทะมากมายเท่าไหร่นะ สวยถือว่า ก็ได้อยู่เรามาดูด้านท้ายดีกว่ามา นี่
กล้องรอบคัน
มีกล้องรอบคันครับมีกล้องรอบคันแล้วขึ้นที่จอ ท้ายในพื้นที่สัมภาระเขาบอกว่าสี่ร้อยสิบลิตรแต่ผมดูมันเล็กมากเลยนะ นะครับแล้วก็นี่เปิดใช้เลยมากก็ไม่ได้ แต่ที่สำคัญตรงนี้เป็น Kevlar ครับ
อืม
นี่เป็น Kevlar นะฮะใส่บรรทุกของใช่เป็นคาร์บอน
คาร์บอน
นะครับ ใส่ของอะไรได้ไม่มากอ่ะเนี่ยได้นิดๆหน่อยๆเองนะ นะครับไม่ได้เยอะมากมายสำหรับ
ซ่อนซ่อนได้มากกว่า
ใส่กระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยผมว่าได้นะแล้วก็มีจุดล็อกยึดอะไรเงี้ย ด้านซ้ายด้านขวานี่ก็เปิดได้ใส่พื้นที่เพิ่มพื้นที่ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ส่วนนี้ฮะ สำหรับสายชาร์จคันนี้
ชาร์จบ้านได้
พอ ใช่เราสามารถชาร์จที่บ้านได้หรือว่าชาร์จที่ไหนก็ได้นะครับ มีความเรียบร้อยมากกว่าหลายๆยี่ห้อที่เคยเห็นมาคือมีกระเป๋าใส่แล้วก็มีอันนี้ติดไว้ชาร์จที่บ้านได้เสียบปลั๊กชาร์จได้นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่มีขนาดความจุเพียงแค่สิบสองกิโลวัตต์ per hour นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีไม่อาจจะไม่เสียเวลาชาร์จอะไรมากมายนี่นะมาดูแล้วกันว่า ความสวยงามผมว่ามัน มันได้ที่สีด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ไฟท้ายมันก็ดูแบบโฉบเฉี่ยวอันนี้ดูแบบว่ามันดูรถอะไม่ใช่คันโตๆเหมือนสมัยก่อนละต่อให้มันเป็นซีรีส์ห้านะและที่เห็นอย่างนี้นะฮะท่อไอเสียที่ออกคู่เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าคู่แท้นะ
คู่แท้
ใช้งานจริงนะครับออกสองท่อนะ ไม่ได้แบบ หลอกอันนึงทำอันนึงอ่า
ไม่ใช่คู่เทียม ไม่ใช่คู่เทียม
คู่แท้ครับรักจริงนี้นะฮะ
แล้ว diffuser
แล้วก็มี diffuser ก็คือตัวนี้จัดเรียงอากาศนะครับอันนี้มีหน่อยๆเนี่ยเพื่อเวลาความเร็วสูงๆเนี่ยเพราะสเปคนั้นบอกว่า
หน่อยหน่อยใช่ไหม
สองร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ต้องมีการจะจัดเรียงอากาศนะ เพื่อการทรงตัวของรถที่ดีนะครับ แบบตึบๆ เหมือนจะย้วยขับตอนแรกเนี่ยเหมือนจะดูย้วยๆไปมาแต่ว่า ไม่นะไม่หนึบตึบเหมือนกัน แต่ว่านุ่มแล้วก็เก็บเสียงดี นะครับ ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ ข้างหลังนี่คือ สองเจ็ดห้า นะ ยังดู เหลือๆ ซุ้มล้อยังไปได้อีกข้างหน้าใส่ขอบ สิบเก้า เหมือนกันแต่ยางคือ สองสี่ห้า นะครับ ขนาด สองสี่ห้า ซึ่งไม่ได้ดูแบบ ยังดูมันใส่ได้กว่านี้อีกอะ ไปได้อีกนะ
อ่า
แต่ลายนี้ก็สวยแล้วครับ นี่ก็คือลายเดียวกับ บี บี เอส ที่มีเลยนะ แล้วก็ล้อแม็กรถเป็น
ไม่ถูกใจก็ไปขายได้
อุ้ยนี่ได้ราคาด้วย
ล้อแม็กติดรถ
แต่ว่านี่นะเบรกคาลิเปอร์เบรกเป็น M ทั้งคู่ ดิสเบรกหน้าหลังทั้งคู่เลย มาดูภายในฮะ ภายในนี่นะครับ ต้องบอกว่า เหมือนเดิมตลอดสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ คอนโซลไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ รุ่นไหนรุ่นนั้นคล้ายๆเดิมค่อนข้างที่จะ conservative นะฮะแล้วก็
มีตัวนี้
มีเนี่ยที่มันใหม่ๆขึ้นมาก็พวกอย่างเงี้ย
ครับ
ที่เป็นลวดลายเท่านั้นเองนะครับ ส่วนหน้าจอแบบนี้แล้วก็คอนโซลกลางที่มีควบคุมแอร์มี memory อย่างเงี้ย เราจะเห็นได้หลายรุ่นมากๆนะฮะรวมไปถึงหัวเกียร์ที่
ครับ
อย่างเงี้ยนี่ก็ใช้มานานแล้วแล้วก็นี่ก็คือปุ่มที่ปรับ ควบคุมทุกอย่างที่เรียก iDrive ของ บี เอ็ม นะฮะก็ทุกอย่างคล้ายๆเดิม มีนี่จุดนี้นิดนึงก็คือ มี Wireless Charger แต่ดูนะครับว่า โทรศัพท์ผมไม่ได้ใหญ่โตเลยนะ ฟิตแล้ว คือถ้าเครื่องใหญ่กว่านี้ iPhone Pro Max อะไรเนี่ยนะไม่ต้องลงเลยเรียบร้อยใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้นี่หลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้คือ รูปแบบที่ยังเป็นแบบเดิมๆ ส่วนที่ชาร์จเนี่ยดีมี และโทรศัพท์เครื่องใหญ่มากก็ใช้ไม่ได้นะแต่ความสวยงามของคันนี้คือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังให้ความเป็นสปอร์ต ทั้งภายในและภายนอก ภายในเนี่ยดูความเป็นสปอร์ตเบาะหนังสไตล์สปอร์ตนะครับ แล้วก็หนังเนี่ยใช้หนัง ดาโกต้านะฮะก็คือเป็นแบบนี้สีนี้นะฮะแล้ว คือรูปทรงเนี่ยมันได้ถูกใจล่ะ เพียงแต่ว่าการออกแบบภายในเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นอนุรักษ์นิยมนะ หลายคนอาจจะชอบ บางคนก็แต่ส่วนผมบอกว่าไม่ติด ได้หมดนะครับแล้วก็
แต่ compose ที่พี่นั่งเนี่ยจากกล้องเนี่ยก็ถือว่าทรงสปอร์ต
ใช่เป็นรถแบบทรงสปอร์ตนั่งขับใช้งานดี
อ่า ความกระชับมาหมด
ใช่พวงมาลัยก็เป็นแบบ multifunction ควบคุมทุกอย่างนะครับ ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ สามารถเลื่อนสั่งการได้จากปุ่มที่อยู่ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุมพวก cruise control ต่างๆ คือ พัดลมก็อยู่ตรงนี้ แยกซ้ายขวา หรือว่าถ้าให้เป็น auto ทำงานร่วมกันก็ได้ นะฮะ นี่ก็แล้วก็อีกคันหนึ่งคือที่มีความพิเศษมากกว่าก็คือเป็นแบบมาตัวนี้มี paddle shift
อ่า
ที่เป็น M Sport นะครับ แล้วก็ข้างบนด้านบนนี่คือตัดดำ
ภายในดำ
ภายในดำเบาะเป็นดาโคต้าสีน้ำตาลนะครับ
นี่สลูป
อืมแล้วก็ดินดำสวยงาม สรุปก็ ใหญ่โตสวยงามเปิดได้นี่ นะฮะ กว้างขวางอยู่กว้างขวางอยู่ ก็คือ
ว่างแล้วเป็นสลูปแบบ เข้าไปใน
ใช่ มันจะมีแบบบางคันที่แบบแค่เปิดได้เพเยอกับอันนี้คือสไลด์เข้าไปข้างในแล้วก็เปิดก็ได้นะครับ ก็อันเนี้ยผมว่าเหมาะกับ คนที่ยัง คือคือเริ่มทำงานไปสักพัก แล้วก็ อยากได้รถที่มีคันใหญ่ขึ้น แต่ว่าต้องการความเป็นสปอร์ตมากขึ้น นะครับ แล้วก็สามารถนั่งได้หลาย ๆ คน เพราะว่าซีรีส์สามมันก็จะเล็กกว่านี้ แล้วก็นั่งก็จะค่อนข้างที่จะอึดอัด พอเป็นซีรีส์ห้าความใหญ่ความกว้างขวางห้องโดยสารก็มีมากขึ้น แต่รถยังมีความปราดเปรียว ยังขับได้สนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
แล้วก็เครื่องเสียงดูจอขนาดนี้นี่ นะสามารถสั่งการได้หมดทุกอย่างทุกสิ่งอย่างที่คุณต้องการ
แล้ว
จากทัชอย่างนี้ ได้ปรับจากนี้ก็ได้นะครับปรับที่พวงมาลัยนี้ก็ได้
อ่า แล้วถ้าเราซื้อมาให้คนขับอะพี่เราลองไปนั่งข้างหลังดูอะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะบีรุ่นนี้ไม่เหมาะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะมีคนขับใช่ไหม คุณต้องซื้อซีรีส์เจ็ด คันนี้นี่ยังบอกไม่หมดนะเครื่องเสียงลำโพงเป็น Harman Kardon ทั้งชุดนะครับ
อ่า
นี่นะฮะมันทั้ง tweeter กลางแหลม เป็น Harman Kardon ทั้งชุดเลย
อืม
นะ เอาจริงๆ คือถ้าอยากให้แบบว่ามีคนขับ อยากขับ อยากนั่ง บี เอ็ม แล้วมีคนขับให้นั่ง ต้องไปซื้อซีรีส์เจ็ดแล้วนั่งข้างหลัง อ่ะลองมาดูเดี๋ยวลองมาดูถ้านั่งข้างหลังเป็นไงอ่ะ ที่สำคัญเลยเนี่ยที่นั่งด้านหลังนะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็ม่านด้านนี้ฟ้าปิด ปึ๊บ เป็นไง เก็บได้หมดครับ เก็บได้หมด เก็บได้หมดนี่ ก็ จะไม่ถูกความร้อนจาก แสงแดดนะครับ
ม่านหลังก็สั่งการจากด้านหน้าใช่ไหม
ใช่ข้างหลังด้านม่านหลังก็คือควบคุมจากด้านหน้านะครับ ก็แค่ตบเบาะ เท่านี้
เราบอกอ่ะขอม่านหลังขึ้นโอ้โหขึ้นแล้ว
อ่า นะครับ นั่งสามได้ แต่บอกเลยว่าถ้าใกล้ๆโอเค
เบลทำมาสามเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ทำมันให้นั่งสามจุดนะครับ แต่ว่าเบล มีสามแต่นั่งแนะนำสองก็พอแล้ว
เนี่ย
สามไม่ไหวมั้ง ใกล้ๆพอได้ไกลๆก็ไม่ไหวนะ ตอนนี้เราสตาร์ทรถเครื่องติดอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเราลงรถเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่ได้ดับเครื่อง พอเราลงรถปุ๊บ เครื่องยนต์ดับเองเลย แล้วพอเราเดินห่างออกไปจากรถ มันจะ นี่นะ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะลืมล็อกรถ เพราะว่ารถมันก็จะล็อกเอง พอเราเดินเข้าใกล้มันก็จะเปิด ใช่ มาดูที่สมรรถนะการขับขี่นะครับดูเหมือนมันจะเทอะทะแต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวสูงมาก ช่วงล่างเป็น M Sport ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวพวงมาลัยคมนะครับขับมาเนี่ยตอนที่มันมีไฟอยู่นะของผมตั้งมาแบบนี้นะ ตอนที่มีแบตเตอรี่อยู่เต็มเนี่ย วิ่งมาเรื่อยๆเป็นแบตเตอรี่ตลอด พอเราเบรกยกคันเร่งเบรกมันก็จะ regen แล้วก็จะมีการ recharge กลับเข้าไปนะครับแต่ก็ไม่พอใช้หรอกเพราะว่าระยะทางทั้งหมด ถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยสิบสองกิโลวัตต์ได้แค่ห้าสิบสองกิโลเมตรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันอาจจะแบบว่าถ้าใครที่เดินทางใกล้ๆได้ใช้ไฟฟ้าและได้ชาร์จกลับแต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของการใช้งานว่าถ้าไฟหมด เราจะชาร์จที่ไหนมันสามารถใช้น้ำมันแล้วก็วิ่งต่อได้นะครับคันนี้คือไฮบริดซึ่ง มันจะย้อนแย้งกับในอดีตที่ผ่านมาก็คือว่า รถถ้าจะแรงรถจะวิ่งเร็วๆเนี่ยยังไงก็ต้องกินน้ำมันแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้ว แรงและประหยัดวันนี้เกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้นะครับงานคันนี้ confirm ว่าขับสนุกมากๆส่วนเรื่องของระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ Safety System Driving Assistance นี่ก็คือมีมาครบครันจริงๆสำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cruise Control ระบบการขับขี่แบบ จอแสดงผลต่างๆที่ display ที่โชว์ที่หน้าจอ ทุกอย่างเนี่ยมีเพียบจริงๆนะครับอันนี้บอกเลยว่า จำไม่หมดเยอะมากๆนะครับเรื่องของระบบความปลอดภัยแล้วก็ระบบป้องกันการเกิดอุบัติเหตุต่างๆและย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะฮะราคา สำหรับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้าสามศูนย์ อี M Sport Plug-in Hybrid Model Year ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ มีสีนี้สีเดียวนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะถ้าใครเลือกที่เป็น M Sport แต่ว่าสีอื่นก็มีแต่ว่าถ้าเป็น M Sport มีสีนี้รุ่น Luxury ไม่มีสีนี้นะครับย้ำราคาเลยถ้าเป็น ห้าสามศูนย์ อี รุ่น Luxury อยู่ที่ สามล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทและรุ่นนี้นะครับคันที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ห้าสามศูนย์ อี M Sport สามล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท